สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับผม วันนี้ครับผมบ่าวภูไทพาเลาะนะครับ บ่าวภูไทพาเลาะ จะพามาเลาะป่าเลาะเขากันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ นะครับ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวครับ ดูมีแต่ป่าแต่เขา มาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ไปดูกันครับผม นี่แหละครับ เดินไปตามทางเดินที่เขาได้จะทำไว้ให้นี่แหละครับ มาดูกันครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับผม นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก เป็นอยู่บนภูเขานะครับ ตัวนี้ นี่ เป็นบันได เป็นทาง เป็นบันไดลงไปข้างล่างนะฮะ เราลงไปดูว่ามีอะไรอยู่ด้านล่างนะครับ ดูครับ โอ้ เจอแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ พระพุทธรูปแกะสลักบนก้อนหินครับผม นี่ นี่ครับผม สวยงามมากครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่ นี่ครับผม พระนอนครับ ตรงนี้เป็นอีกพระหนึ่ง แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้คล้ายๆ ถ้ำนะฮะ คล้ายๆ ถ้ำ นี่ โอ้ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำครับนี่ แต่ไม่ลึกนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยลึกนะ นี่ครับ นะครับผม ทางด้านโน้นก็จะเป็น ช่องง่อนหินออกมา มีอะไรหรือเปล่าครับตรงนี้ ดูเหมือนจะเป็นถ้ำเข้าไปนะครับ นี่ครับผม แต่คงไม่เข้าไปแล้วครับ น่ากลัวครับ มืด เข้าไปไม่ได้แล้วครับ ยุงก็เยอะ นี่ครับผม เราเดินลงไปข้างล่างอีกดีกว่าครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้เป็นฤดูฝนด้วยครับ ต้องระวังลื่นด้วย นี่ฮะ เดินผ่านพระพุทธรูป แกะสลักตรงนี้สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับผม เป็นลานหินนะฮะ เราเดินไปต่อครับ หลังจากที่ชมพระพุทธรูปไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ ที่แกะสลักอยู่บนก้อนหินนะฮะ ทีนี้ โอ้ นี่ครับ ขึ้นมาทางด้านนี้นะครับ นี่ เจอพระนอนอยู่ตรงนี้ครับผม สวยงามมากครับนี่ สวยงามมากครับผมนี่ครับ ทุกท่านรู้หรือยังครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับผม นี่ฮะ ครับผม พระนอนสวยงามมากครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างครับ นี่ ก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ตั้งเรียงรายกันอยู่ครับ เยอะเลยทีเดียว นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นช่องว่านผาออกมานะครับ แล้วก็เป็นร่องน้ำนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำนะครับตอนนี้ นี่ร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ตรงนี้ไหลลงไป แต่ว่ามีตะไคร่น้ำนะครับ นนมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆตั้งเรียงรายเต็มไปหมดเลยฮะ นี่ครับผม ดูครับ นี่ สวยงามมากครับ พระนอนครับ จากจุดนี้เราก็เดินขึ้นไปด้านบนดูครับ มีทางเดินขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เป็นก้อนหินนะฮะ ขึ้นมา โอ้โห เรามองเห็นอะไรข้างหน้า ไกลๆ โน่นครับ โน่น สีดำๆ ข้างหน้าครับผม โอ้โห โอ้ย ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นหลุมครับนี่ เป็นหลุมขนาดใหญ่เลยครับ แต่ไม่มีน้ำนะฮะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกครับ เป็นฤดูฝนก็จริง แต่ฝนไม่ตก ก็เลยไม่มีน้ำขังอยู่นะ มาแล้วฮะ นี่ฮะ บรรยากาศ ตรงนี้มีน้ำขังนะครับ เป็นบ่อน้ำลึกนะครับ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะลึกพอสมควรนะ ตรงนี้ นี่ฮะ ตรงนี้น่าจะลึกพอสมควร โอ้ย กบก็มี โอ้โห มีกบด้วยครับ โดดลงไปละ โอ้โห นี่ครับ เรามาเจอกับวงพญานาค โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ ตัวสีดำเลยตัวนี้ ใหญ่มากครับ ใหญ่ๆ จริงๆ นี่ครับ แล้วก็ตัวนั้นครับ ตัวสีเขียว เขียวส้มครับตัวนั้น โอ้โห อลังการมากครับ นี่ คือ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะ กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ดูครับ ตัวใหญ่มากครับ ผมว่า เท่าที่เห็นมานะฮะ น่าจะมีที่นี่แหละครับ ที่ตัวใหญ่มากเลยฮะ นี่ฮะ ที่เป็นพญานาค ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห ขนาดยังไม่แล้วเสร็จนะฮะนี่ ยังดูน่าสะพรึงขนาดนี้ฮะ เห็นไหมฮะ มีลูกแก้วสีทอง นี่ อยู่ที่ปากนะ อยู่ที่ลิ้นนะฮะ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ ตรงลานพญานาคนี้จะมีองค์พญานาคอยู่สามตัวนะครับ สามตนนะครับ มีตัวสีเขียว ตัวสีเขียวส้มนี้ครับ หรือว่าดำส้มนี่ แล้วก็ตัวสีดำตรงโน้นนะครับ ตัวหนึ่งยังไม่เสร็จ ตัวโน้นนะครับ สามตัวเลยนะครับ ตรงจุดนี้ ดูครับ น่ากลัวมากครับ น่าสะพรึงกลัว คือตัวใหญ่มากนะครับ นะครับผม ตัวใหญ่จริงๆ อ่ะ เห็นมาหลายที่แล้ว รู้สึกว่าที่นี่จะเป็นพญานาคตัวที่ใหญ่มากจริงๆ อ่ะ นี่ครับ ใหญ่จริงๆ ครับผม ตัวนี้ตัวสีเขียว อื้อหือ ตัวใหญ่จริงๆ ครับ โน่น แล้วก็ตัวนี้ตัวสีดำส้ม หรือว่าเขียวเข้มอ่ะ นี่ครับ แต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยฮะ ดูหางครับ แล้วโดยเฉพาะตัวสีดำนี่โคตรใหญ่เลยฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จครับตัวนี้ ท่านผู้มีจิตศรัทธาก็มาบริจาคช่วยกันก่อสร้างเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จได้นะครับ เพราะตอนนี้น่าจะขาดงบประมาณอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ย อลังการมากครับ พญานาค ณ ตรงจุดนี้นะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วว่าพญานาคตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวต้องดูไปต่อเรื่อยๆ ครับ ดูครับทางด้านโน้นฮะ ดูครับ ทางด้านโน้นก็มีพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผา บนก้อนหินเนี่ย ยาวเรียงรายไปเลยครับ คือสวยงามมากครับนี่ ตรงจุดนี้ก็ใช่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปที่แกะ บน ก้อนหินในลักษณะ แผ่นหินที่เป็นแผ่นหิน ค่อนข้างจะแนวราบแผ่นเอียงนิดหน่อยนะ ต้องขึ้นมาดูในมุมสูงเอานะครับ ถึงจะเห็นชัดเจน นี่ครับผม ทางด้านนี้จะเป็น พระพุทธรูปพระนอนนะครับแกะสลักบน ก้อนหินนะครับนี่ครับผม แล้วก็อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนี่ครับ ฝั่งตรงข้าม คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือแกะสลักบนก้อนหินนะครับ นี่ สวยงามมากครับ คือแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ นั่งเรียงรายกันอยู่นะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ ล้อมรอบก้อนหินก้อนนี้เลย นี่ ตรงนี้คืออยู่บนภูเขานะฮะ ฉะนั้นจึงมีก้อนหินเยอะแยะเลยครับที่จะมาแกะสลักนี่ครับ มีเยอะมากครับแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนี่ฮะ นี่จุดหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ก้อนหินหลายๆก้อน คือก้อนหินเกือบทุกก้อนนี่คือ มีการแกะสลัก พระพุทธรูป อยู่ทั้งหมดเลยครับ นี่ฮะ เยอะมาก นี่ ก้อนหินก้อนนี้ก็ เกือบล้อมรอบเลยแหละฮะ นี่ และอยู่บริเวณใกล้ๆกันตรงนี้นะฮะ นี่พญาเต่าครับ พญาเต่า นี่ครับผม ก็ตรงนั้นนะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ พญาเต่ามีลูกแก้วหลากสีสันอยู่ พญาเต่า ตรงถ้ำพญาเต่าคือตรงนี้นะ พระพุทธรูป แกะสลัก ซึ่งก้อนหินเกือบทุกก้อนนะครับ จะมีการแกะสลักพระพุทธรูปเอาไว้เกือบทั้งหมดนะครับ คือนับไม่ไหวแล้วครับ มันเยอะ เยอะจัดเนี่ย เป็นภูเขาที่มีพระพุทธรูปเยอะมากครับ นี่ฮะ ถือว่าเป็นวัดครับ เป็นวัดที่มีพุทธรูปเยอะมากที่หนึ่ง ตรงนี้คืออยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับผม นี่พญาเต่าครับผม นี่ครับ อีกไฮไลท์อีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้คือองค์ใหญ่มากครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้คือองค์ใหญ่มากครับ แล้วก็มีแกะล้อมรอบเช่นเดียวกันครับ ก้อนหินนะครับ นี่คือก้อนหิน นี่ครับผม ก้อนหินก้อนนี้น่าจะมีพระพุทธรูปแกะอยู่ล้อมรอบทั้งก้อนหรือเปล่านะ นี่ครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้คืออยู่ที่เขตพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ฮะ ดูครับ เราเดินล้อมรอบดู นี่ฮะ ทางนี้ก็มีนะครับ นี่ครับผม พระพุทธรูปเยอะ เยอะมากครับ เยอะจริงๆ ก้อนหินเกือบทุกก้อนนะฮะ จะมีการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปเอาไว้ทั้งหมดนะ และตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะฮะ ตรงนี้ นี่ครับ อยู่บริเวณใกล้ๆ กันครับ ทางโน้นครับ ทางโน้นเดินไปดูครับ เป็นพญานาคครับ ตรงนี้ครับ เป็นพญานาค แกะสลักเป็นพญานาคครับ นี่ก็มีความสวยงามมากครับ นี่ครับ พญานาคสองตัว แล้วก็องค์พระพุทธรูปที่มีงูแผ่เป็นร่มให้อยู่ครับ ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ นี่ครับ เป็นร่มกันแดดกันฝนให้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นี่ฮะ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะมีพญานาค มีช้าง มีลิงนะฮะ ถวายน้ำผึ้ง ถวายน้ำกันอยู่นะครับ นี่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ ตรงจุดนี้นะครับ ดูครับ คือตรงจุดนี้จะมีพระพุทธรูปแกะสลักอยู่บนก้อนหินนี่เยอะมากเลย อยู่ตรงนี้คืออยู่รอบตัวเราเลยนะ นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ล้อมรอบตัวเราเลย นี่ครับผม หลายๆ ท่านก็คงจะทราบว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ที่นี่คือที่ไหนนะครับ ที่นี่อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ นี่ผมจะบอกว่าอยู่ที่นี่คือที่ไหนนะครับ แต่หลายๆ ท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับ นี่ครับผม ครับผม สำหรับที่นี่นะครับ สำหรับที่นี่ก็คือนะครับ นี่ครับผม พุทธสถานภูดานไหนะครับ คือดินแดนพุทธธรรม ดินแดนพุทธธรรม เมตตาสตินะครับ ที่นี่คือวัดภูดานไหนะครับ นี่ครับ ซึ่งวัดภูดานไหตรงนี้จะอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ซึ่งถ้าเรามาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เราจะใช้เส้นทางหมายเลข 12 เก่านะครับ กาฬสินธุ์มุกดาหารหมายเลข 12 เก่า ผ่านบ้านกุดหว้าออกมานะครับ ผ่านบ้านกุดหว้าออกมาประมาณสัก 3-4 กิโลนะฮะ ก็จะถึงตรงนี้นะครับ เส้นทางจะมีป้ายบอก แวะเข้ามาวัดภูดานไหนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเราเดินทางมาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ โดยใช้ถนนหมายเลข 12 เก่านะครับ กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ ซึ่งผ่านจากภูดานไหตัวนี้ออกไป เราก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านนาไคร้แล้วก็ออกสู่ถนนหมายเลข 12 ใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือภูดานไหนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนภูเขา ที่มีพระพุทธรูปแกะสลักบนก้อนหินเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับ จนนับไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ ว่ามีกี่องค์นะครับ ตรงนี้นะครับคือภูดานไหนะครับผม สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวชมมาแวะชมก็สามารถเดินทางมาได้ โดยเริ่มจากสี่แยกไฟแดงกลางเมืองของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ แล้วก็ตรงมาทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยใช้ถนนหมายเลข 12 เก่านะครับ กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ เราใช้ถนนหมายเลข 12 เก่านะครับ จากสี่แยกไฟแดงอำเภอกุฉินารายณ์แล้วก็ขับตรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผ่านบ้านกุดว่าออกมาประมาณสัก 3-4 กิโลประมาณนี้นะ ทางเลี้ยวเข้ามาวัดภูดานไหจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ จะมีป้ายบอกทางเลี้ยวอยู่นะครับ เข้าได้2ทางนะครับ ทางซ้ายมือทั้งนั้นนะครับ เข้ามาประมาณ 500 เมตรก็จะถึงนะฮะวัดภูดานไหตรงนี้นะครับ จริงๆวัดภูดานไหมีอีกจุดไฮไลท์อีกด้านบนอีกด้านหนึ่งนะ แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ มีจุดที่สวยงามหลายจุดนะฮะ ผมไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ มันอยู่อีกต้องขึ้นไปอีกด้านบนอีกฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะพามาชมความสวยสดงดงามของภูดานไห ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะครับ อยู่บนภูเขา แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพาเลาะให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่านครับ สวัสดีครับผม